สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับผม ก็มาส่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ รถไถนั่งขับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่คือรถ ไปรษณีย์นะครับนี่ขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวนะครับ3แถวจานคู่ใบขี้เมาลูกปืนนะครับใบขี้เมาลูกปืนใส่รถไถนั่งขับตั้งแต่21แรงได้นะครับจนถึง50ถึง60แรงนะครับได้นะครับผม ตัวนี้ก็จะหน้ากว้างขนาดหน้ากว้าง1เมตร40นะครับ1เมตร40ระหว่างห่างของขาเนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณ65เซนนะครับนี่ครับ65เซน นี่ก็65เซนนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่จานนะครับเป็นจานใบขี้เมานะครับแท้ลูกปืนนะครับ เวลาข้าวโพดลงนี่จะได้ลงง่ายนะครับไว้แหวกร่องนะครับไว้ ร่องดินร่องหญ้านะครับนี่ครับลงได้ง่ายนะครับ ความสูงก็ประมาณ60เซนนะครับ แถมสลักให้ด้วย3ตัวนะครับสลักเนี่ยครับ สลักไว้ใส่กับรถไถนั่งขับนะครับ นี้ข้าวโพดนี่ก็ อ๋อเดี๋ยวนะครับมีลืมบอกนะครับนี่มีถังปุ๋ยนะครับถังปุ๋ยจะเป็นถังสแตนเลสนะครับ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสถังปุ๋ย2ถังนะครับ3ถังนี่เป็นสีส้มนี่เอาไว้หยอดข้าวโพดนะครับ ตัวนี้แถมจานให้ด้วย1ชุดนะครับ จานนี้ก็จะส่งไปให้ลูกค้าต่างหากนะครับ ครับจานด้านใน จานนี้จะเป็นเจาะมา4หุนนะครับ4หุน ข้าวโพดจะลงประมาณ 1-2 เมตรต่อหลุมนะครับ 1-2 เมตรต่อหลุม แล้วจะห่างประมาณ20เซนนะครับตัวนี้จานตัวนี้ห่างประมาณ20เซน ส่วนจานตัวหนึ่งก็จะ ที่แถมไปให้จะลงแบบโรยนะครับ 1-2 เมตรเหมือนกันครับ นี่ก็เป็นถังปุ๋ยนะครับตัวนี้นี่ถังปุ๋ย ส่งลูกค้าอำเภอปากช่องนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับนี่ด้านหลังประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวกบนะครับ กบดินนะครับให้ไปกบข้าวโพดอีกรอบนะครับ นี่ข้าวโพดลงตรงนี้ครับ มืดๆหน่อย ข้าวโพดลงตรงนี้ครับ สายนี้ ถังปุ๋ย เส้นนี้ครับ นี่ครับด้านหลัง มีกรงจักรอยู่1ตัวนะครับ เป็นสินค้าขายดีประจำร้านเหมือนกันนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด ส่วนราคานี้เดี๋ยวติดไว้อยู่ใต้โพสต์นะครับผม ร้านเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธร ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับ ก็ฝากลูกค้ากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ เครื่องหยอดข้าวโพด ทางร้านก็จะมี 2 แถวก็มีนะครับ 2 แถวนั่งขับ 3 แถวนั่งขับ แล้วก็ 4 แถวนั่งขับนะครับ ของรถไถนาเดินตามก็มีเหมือนกันนะครับ มีทุกรุ่นนะครับผม ทั้งเครื่องหยอดข้าวยันหยอดข้าวโพดนะครับ มีหมดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ